เดี๋ยวไปนู่นไปดูนู่น หกโมงหกโมงแล้ว หกโมงนิดนิด อยู่ ไปนู่นไปสวนใหญ่นู่น คนไม่ค่อยเยอะเขาเอ่อ เขาปิดเทศกาล ดู เขาเตะฟุตบอล จอดตรงนี้ดีกว่า เมื่อกี้ไปจอดไกลเกิน เด้อ ดอกไม้ก็มีเยอะแยะ เดี๋ยวจะไล่ไปยาวๆเลยเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวไปซื้ออาหารป่าอู้รถไฟมาไม่ได้ถ่ายเลยอยู่ในรถ จะเอารถไปจอดก่อน เดี๋ยวพาเดินนะคะ แป๊บนึง นะคะ จอดรถก่อนนะคะ เมื่อกี้จอดไกลเกิน เดินไม่ไหว หาที่จอดรถก่อนรถเยอะจังเลย จอดตรงนี้ดีกว่า จอดรถก่อนนะคะพาเดิน พาเดินชมวิวนานๆจนกว่า อะไรแต่อยู่ในบ้านไม่มีอะไรให้ดู อ่าจอดจอดจอด ไปแล้ว ร้อนร้อนร้อน เอาแว่นไปด้วย สายตายาวไม่เอาแว่นไป อ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะเนี่ย ใส่หมวกก่อนร้อน นัดแล้วทำไมไม่คอย ไปกันค่ะ ไปกันครับไปกัน ไปโอ้ยไปเดินเที่ยวกัน โอ้ยทำไมเดิน เดี๋ยวเอา เอาเงินก่อน เอาเงินไปซื้ออาหารปลา ขอโทษเพื่อนๆเวียนหัวกันหมดแล้วเพื่อนก็ได้ เอาเงิน ไปซื้ออาหารปลา ให้อาหารปลาก่อน วันเกิดก็มาให้อาหารปลาตรงนี้แหละ มีทั้งห่านทั้งปลาทั้งนกพิราบ มีทั้งอะไรอ่ะเป็ดน้ำเหรอ ไปค่ะไป ไปค่ะ ดูใคร หัวจักรเก่าหัวจักรเก่า นี่หัวจักรรถไฟเห็นไหมคะ หัวจักรรถไฟนะคะเนี่ย หัวจักรรถไฟสมัยก่อน สมัยใช้ถ่านเห็นไหมคะเนี่ย คุณชมพูน้อย สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ มาชมบรรยากาศกันค่ะ ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้ดาไม่ได้ดู คอมเมนต์ขอโทษด้วยนะคะ ดาเอา เอารถมาจอดที่ใหม่ เมื่อกี้มันไกลมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องมนตรีด้วยนะคะ ทักทักทักทายกันด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ ดาพาชมวิวนะคะ บางทีเจอคนญี่ปุ่น เยอะๆ ดาก็ ไม่ถ่ายเขาใกล้นะ นี่หัวจักรเก่า หัวจักรรถไฟเก่าเห็นไหมคะเนี่ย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 หัวจักรรถไฟเก่า เดี๋ยวแคปไว้ไปเอ่อ ไปลงคลิปแคปไว้ไปลงคลิป ไปลงคลิปห้านาที ดูเห็นไหมคะ ดูดูดู นี่ หัวจักรรถไฟเก่า สมัยสมัยใช้ถ่าน รถไฟใช้ถ่านวิ่ง มีหวยด้วยเห็นไหมเห็นหวยไหมนี่ ห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้า <laughs> ไปต่อค่ะ ไปต่อ ร้อน ร้อนนะคะ ร้อนนะคะ ไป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 กันไปกันดู ลืมอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย ไปค่ะไปค่ะ เห็นไหมคะน้ำพุนู่น น้ำพุ น้ำพุค่ะน้ำพุ น้ำพุกลางน้ำ